ยามขาล หรือยามเสือ ผู้รักการผจญภัย จะอยู่ในช่วงรุ่งสาง ระหว่างเวลา สามนาฬิกาถึงห้านาฬิกา ยามขาลบุคลิกมาดมั่นน่าเกรงขาม ไม่กลัวอะไรง่ายๆ มีอุดมการณ์เมื่อศรัทธาจะทุ่มเทถวายชีวิต แต่สนุกสนาน ขี้เล่น บางครั้งจึงเกิดความวุ่นวายในครอบครัว คุณเข้าสังคมเก่ง เคยชินกับการลงมือปฏิบัติจริง และหุนหันพลันแล่นมากกว่านักษัตรอื่นๆ คุณมีจิตใจสูงส่ง แต่ต้องตั้งใจเอาชนะในชีวิตนี้ หลักยามนี้สร้างบุคคลผู้มีความมาดมั่นในตนเองจนน่าเกรงขาม หลักยามเสือจะส่งอิทธิพลให้คุณเชื่อถือตัวเองมากขึ้น และมีกิเลสมากขึ้นด้วย หลักยามเสือเข้ากันได้ดีกับ ม้า สุนัข กระต่าย และหมู แต่ปะทะกับลิงและงู บ่งความฉลาด ความสนใจเรื่องการศึกษา อภิปรัชญาจีน มีความสามารถในงาน และเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง